สวัสดีค่ะ คืนนี้นะคะมาทา RCC ครีมก่อนนอนกันนะคะ อ่า RCC ครีมนะคะ ก็คือหนึ่งชุดแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสองตัว นั่นก็คือตัว ตัวนี้คือตัวที่หนึ่งนะคะ เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะ อ่า เมื่อเราทาตัวหนึ่งไปแล้วนะคะ ก็คือทาตัวที่สองได้เลย เนื้อครีมของเขาเข้มข้นมากนะคะ ก็ RCC ครีมนะคะ ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ให้ใช้เป็นประจำต่อเนื่องทุกวันเนาะ ทุกคืนก่อนนอนถึงจะเห็นผลนะคะ อย่าแบบเออใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แล้วก็แบบ ใช้ใช้หยุดหยุด แล้วก็มาบอกว่าไม่หายสักทีเนาะ ก็คือ ของดีต้องใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ อ่า ตัวที่สองลงแล้ว เอาจริงๆคือตอนนี้หน้าขาวกว่าตัวแล้ว อ่ะ ให้สังเกต เห็นไหม หน้าขาวกว่ามากนะคะ